Isuzu ดีแม็ก มาดัดแหนบขึ้นแก้แหนบใหม่เพราะว่าลูกค้าดัดแหนบเพียวๆมา
ใช่พี่ผมก็เลยมาแก้นี่ไง จากตรงได้ป่ะพี่เข้าสู่เข้าเรื่องพี่ น้ำหนักขึ้นแล้วก็เปลี่ยนใส่ชุดโหลดนะ ใช่ใช่พี่ แต่ขึ้นอยู่1,800ครับพี่ก็ใส่ชุดโหลด1,200 ก็เปลี่ยนตรงของช้างเลยพี่ ก็เดิม
คุยงานเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มงานกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้ามาให้ช่างแบงค์แก้แหนบให้ใหม่ค่ะเพราะว่าของเดิมลูกค้าดัดโหลดเพียวๆมาเลยทำให้แหนบมันเป็นหาบนะคะเวลาวิ่งมันจะทำให้วิ่งไม่ดีรถมันจะดีดมันจะโยนเนาะช่วงซับมันจะไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นนี่จ้าลูกค้าก็ซื้อสปอนเซอร์มาให้ยังไม่ทันจะได้เริ่มงานเลยได้น้ำกินแล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะมาต่องานของเราค่ะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูใต้ท้องรถเห็นไหมคะว่าแหนบมันถูกกดดัดมาเพียวๆนะคะทำให้มันโหลดเกินองศาแหนบเนอะแหนบเลยเป็นหาบอย่างนี้เวลาวิ่งแหนบมันก็จะดีดจะโยนอย่างเดียววิ่งไม่ดีค่ะก็เลยวันนี้มาจ้าลูกค้าต้องการให้ช่างแก้แหนบให้ใหม่ลูกค้าก็ต้องการทรงเดิมหรือใกล้เคียงเดิมมากที่สุดหลังจากวัดระยะอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปเลยค่ะถอดล้อเลยค่ะขึ้นแมลงถอดล้อถอดโช้คถอดแป้นแหนบออกมาเลยจ้าคลายหูโช้คเรียบร้อยหูแหนบเรียบร้อยยกลงมาเลยค่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังไปจ้าแหนบเบี้ยวซะด้วยแหนบมันสะดือมันไม่แน่นนะมันก็เลยให้ตัวได้ไม่ใช่ปัญหาจ้ะจัดการแก้ให้ยกเข้าไปกดดัดกันก่อนดีกว่าทุกคนค่ะไม่กล้ายกค่ะเดี๋ยวกลัวมันจะหลุดก็เลยลากไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช่างวัดระยะก่อนทำการเอาแผ่นรับน้ำหนักออกแล้วก็วัดระยะอีกรอบนึงหลังเอาแผ่นรับน้ำหนักออกเรียบร้อยจ้ะทั้งสองตับเลยหลังจากนั้นจะยกขึ้นไปกดดัดเลยค่ะทุกคนค่ะงานที่ร้านดัดด้วยมือนะคะไม่มีเครื่องรีดเนอะแต่อาจจะดีหน่อยที่ว่าเป็นตัวกดไฟฟ้านะไม่ได้เป็นตัวกดโยกเหมือนเมื่อก่อนนะถ้าเมื่อก่อนกดโยกนี่ตายเลยนะทำงานช้าแน่นอนเลยแต่ทุกวันนี้ใช้เครื่องเป็นตัวกดอัดไฟฟ้าไปก็งานเร็วขึ้นมาหน่อยจ้ะโอเคค่ะได้หรือยังคะตับนี้จ้าตับที่หนึ่งดัดแก้ให้ลูกค้าแล้วดัดขึ้นค่ะแหนบที่ดีจะต้องโค้งแบบนี้ค่ะเพราะเดี๋ยวเราไปใส่ที่รถนะแหนบเราน้ำหนักก็จะแอ่นลงไปอีกจ้าโอเคค่ะตับที่หนึ่งได้เรียบร้อยแล้วไปต่อตับที่สองเลยค่ะดัดขึ้นเหมือนกันค่ะเท่ากันทั้งสองตับค่ะถ้าไม่เท่าเนี่ยมองด้วยตาเปล่าก็ยกขึ้นไปเลยค่ะไม่ต้องรอให้ช่างมาวัดระยะถ้าไม่ชัวร์นะจ๊ะเอาให้ช่างมาวัดระยะค่ะระดับใกล้เคียงต้องใช้ตลับเมตรในการวัดระยะดูค่ะแล้วก็หัวท้ายจะต้องเท่ากันแหนบจะต้องเท่ากันทั้งแผ่นค่ะไม่ได้เท่ากันแต่ตรงกลางระดับที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็เอาแผ่นรับน้ำหนักมาประกอบใส่ให้เรียบร้อยเลยทั้งสองตับเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยวัดระยะอีกรอบนึงว่าหลังจากใส่ไปแล้วเนี่ยค่ามันลงมากหรือน้อยนะคะถ้าได้ตามที่ตั้งสเปคไว้แล้วก็ยกไปใส่ที่รถกันเลยค่ะทุกคนค่ะฝั่งใครฝั่งมันเหมือนเดิมจ้ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าใส่ก้อนโหลด3นิ้วจ้ะแล้วใส่แก้เพลากลางด้วยแก้เพลายันลูกค้าใส่มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มใช้ของเก่าได้เลยจ้ะโชว์ของไปเรียบร้อยแล้วก็โหลดใส่ใต้เพลาไปเลยค่ะสาแหลกค่ะไปจ้าแป้นแหนบไปต่อเลยค่ะขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมแล้วก็อัดต่อด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นๆเลยค่ะจากนั้นค่ะบล็อกลมมาจ้ะอย่ารีรอค่ะทุกคนค่ะอัดให้แน่นๆเลยเรียบร้อยแล้วก็ยึดสายเบรกให้เรียบร้อยค่ะใส่โช้คค่ะอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าอีกหนึ่งรอบค่ะเพื่อความแน่นเพื่อความชัวร์เอาล้อมาใส่ที่รถเลยค่ะขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นๆเลยค่ะหลังจากนั้นเราจะยังไม่ลงไม่แรงนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูช่างใส่แก้เพลาตกท้องช้างใต้ท้องรถก่อนจะใส่ให้เรียบร้อยเลยค่ะแน่นๆเลยค่ะบล็อกเบอร์17เบอร์19 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นแม่แรงค่ะสามขาออกลงรถเลยจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะทรงก็จะออกมาประมาณนี้เลยช่างยมๆให้ลูกค้าดูใกล้เคียงของเดิมที่สุดลูกค้าโอเค แล้วก็ไม่ต้องแก้งานใหม่ค่ะวัดปอนแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์ที่ร้านเราทำกัน2คนไม่มีลูกน้องนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะมีปัญหาอะไรเข้ามาได้เลยจ้า ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะมาดูทรงเต็มๆลำกันค่ะหล่อมากๆเลยค่ะ